วันนี้เด็กๆทำอะไรกัน
หนูกำลังเล่นบาร์บี้อยู่ค่ะแล้วก็มีชุดด้วย
น้องอันนี้ไปทิ้งขยะก่อนเอากล่องไปใส่ตุ๊กตาหนู
บาร์บี้ใครส่งมาให้นะดา รู้ยัง
ใครส่งมาให้
พี่สปา
ใช่เหรอ
ปา งสตาง
ตาครับ ตาแก้วหรอ จะไม่เหยียบได้หน่อย
ตอนแรกอะพี่โรบอทสร้างอันนี้ได้เก่งมากเลยนะคะดู แต่มันไม่มีฐานอะ หนูทำไมไม่
เขาประกอบเขาเรียกว่าประกอบไม่ได้ซ่อมประกอบ พี่โรเบิร์ตได้เครื่องบินแล้วลำหนึ่งสวัสดีค่ะคุณอุดมพรสวัสดีค่ะ
หนูจะ ลองหวีผม
นั่งสวยๆนะระวังผม
หนูจะลอง หวีผมให้บาร์บี้อยู่
วันนี้เด็กๆมีของเล่นนะคะเราได้ ของขวัญจาก ใคร จากใครคะลูก
เออพี่สตาง
พี่ แล้วก็ป้าแก้ว
พี่สตาร์ ป้าแก้ว ป้า แก้ว ป้าแก้วนะคะป้าแก้ว แล้วก็คุณแก้วนะคะลดาก็ได้ นี่นะคะ
ระบาดโทรศัพท์ระบาด
เป็น A B C
อยู่ในกระเป๋าเหรอ
ตอนแรกอะหนูนึกว่าจะไม่ได้บาร์บี้เพราะว่ามันมีกล่องใหญ่ๆไม่มีบาร์บี้เลย มันก็เลย
ในสูตรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มี
อะไรเหรอโทรศัพท์เหรอ
เอาบอกให้เอากล่องมาเอาแต่อันนั้นไปเก็บไปได้เลย กรอบเลยอ้าวไปถึงพร้อมกันดีจังเลยค่ะขอบคุณ คุณแก้วนะคะสวัสดีคุณแก้วคุณแก้วมาแล้วเห็นไหมเอามาเล่นให้แก้วดูซิเล่นให้นะ แก้วดูซิระดา
มันก็จะมี ชุด แล้วก็กางเกงมันอยู่ตรงไหนกางเกงอะสีขาวหนูวางไว้ตรงนี้นะนี่นะคะกางเกง หนูก็ใส่ชุดให้มันเรียบร้อยนะคะ ผมมันก็จะยุ่งนิดนึง
น้องเจ้ากินได้เจอกิน
ขยับแขนได้ด้วย
หากเข้านี่มี
คุณฮีรัญญธรสวัสดีค่ะคุณยายฮันนี่สวัสดีค่ะยายฮันนี่ channel นะคะสวัสดีนะคะ
ผู้ ก็เขาทา อ ปายา ได้
สวัสดีขอบคุณ6ไลค์ค่ะตอนนี้เด็กๆกำลัง พี่โรบอทต่ออันนี้เสร็จแล้วในละของพี่โรบอทพี่โรบอทต่อเสร็จแล้วลำนี้พี่โรบอทต่อเสร็จแล้วนาง
เฮลิคอปเตอร์ผม
สุขสันต์วันเด็ก
แม่จางเท้าแก้วหนูหาย
สุขสันต์วันเด็ก หยุดหาลุกขึ้นหาดีๆค่ะลุกขึ้นดีๆ ฮะอยู่ไหนล่ะไม่ใช่หนูใส่ให้ตุ๊กตาไม่ใช่ตกน้ำไปแล้วบอ
มันจบไม่ได้ มันอะไร สีฟ้านะแม่ขอโทษนะ
ไม่เห็นนะคะลูก
ไม่เป็นไรอ่ะ หนูต่ออันที่ป้าแก้ว
นี่อันนี้เอาออกมาก่อนระดาถอดไว้ตรงไหนระดาเอามาก่อนค่ะลูก เก็บมาอยู่ใต้ขาพี่นะเก็บมา
มาพี่แบบก็เลยช่วย
ลูกแกะออกซ้าหมดเลย แล้วแกะออกแล้วจะต่อยังไงล่ะเนี่ย
หนูแกะแค่หนึ่งอัน
อันนี้ของใครอันนี้อันเก่าของพี่ใช่ไหม
อันพี่ แม่หนูต่อไม่ได้ไงหนูก็เลยไม่ต่อ
หนูก็นี่มาต่ออันนี้ก่อนมาต่ออันนี้กับแม่ก่อน
อุตส่าห์ต่อเนี้ยเนื้อที่กว่าครับ
เก็บมาใต้ขาพี่นะอันที่อยู่ใต้ขาพี่นะเก็บมา
อุ้ยรองเท้า
รองเท้าน่ะเห็นไหม
เกือบ
เอามาอีก
น่ะอยู่ก้นพี่หัวชนกัน
ใช่
เอามาอันนั้นน่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ กับสีน้ำตาลของพี่คืออะไรสีน้ำตาลเป็นฐานของพี่หรือเปล่า
ครับ
นี่ระดาก็ดูหมายเลขค่ะนี่นะลูกดูหมายเลข
หนูดูไม่
ครับ
หมายเลข11
ผมก็งงอยู่ว่ามันทำอะไร ยังไง
อันนี้15อะไรหมายเลข 11
มันต้องต่อ 25ใช่ไหม
มันใช่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันค่ะ
นี่ไง
เพราะอันที่สองหนูยังไม่ได้แกะ อันนี้คืออาบน้ำ
นี่ไงบ้านเจ้าหญิงนี่ คุณแก้วพี่รัตคุณรัตสวัสดีค่ะวุ่นวายมากเด็กๆเด็กน้อย <laughs> บ้านตุ๊กตาค่ะถ้าต่อเสร็จแล้วโรบอทต่อเก่งมากคุณลัน
แม่
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมตอบไม่ได้
พี่รัตสวัสดีนะคะคุณรัตสวัสดีนะคะ
แม่
ตอนนี้กำลังจะต่อบ้านนะคะ
อันนี้ 74
หนึ่งอยู่นี่ลูกหนึ่ง
อันนี้74แม่
อันนี้จะต่อตรงนี้นี่จะต่อแบบนี้
4
นี่ ได้แล้วเอาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
74
ตรงนี้
74อันนี้73 74
หาอันอื่นก่อนหาอันที่มีก่อน
817
หนูขอหา24แม่
มันไม่เป็น847คุยนี่นี่บ่คุยดิ
แต่พี่จะ
สองท่านที่อยู่กับเราพี่รัตมีลูกยังคะ พี่รัตมีลูกยังคะ
เอา
วสัน
เก่งมา
อ้าว ผมรู้ไหมทำไมผมต่อได้ผมดูในรูปเอา
ของน้องมันดูไม่ได้ไงน้องก็เลยต่อไม่ได้ น้องขอเปลี่ยนชุดให้
15 37 35ลูกโตหมดแล้วน้องทิพย์หลาน3คนละโอ้ ลูกพี่รัฐโตหมดแล้วนะคะมีแต่หลาน มีหลานแล้วคุณรัฐศักดิ์มีหลานแล้ว โอ้ยขาด
ขาดเหมือนกัน
เอ้าทำไมมัน เป็นแบบนี้อ่ะ
มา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  มาอย่างว่า
สวัสดีครับ
มา
โอ้ ก็อันนี้ก็เก็บไว้ต่อวันใหม่ลงไม่ต้องเอามาต่อหมดนี่ง่ายบ้านมันเนี่ย
อ้าวจะเอาห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่ก็กล่องนี่ไง
ห้องน้ำกล่องนี้กล่องที่หนู แกะเนี่ยห้องน้ำ
สวัสดีครับ สำหรับ3ท่านนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ คน ใจ
บ้านแคบไปเลย
สตาร์นะครับคน มาแล้วก็ประกอบเร็วขนาดนะครับประกอบได้แล้วเรื่องขับประกอบให้เลย
โรบอทประกอบเอง
โอ้เก่งยังเลย
โรบอทประกอบทันทีทันใด
ได้เฮลิคอปเตอร์ 1 คันนะครับใส่ฐานด้วย
อันนี้แม่ยังงงอยู่เลย
ใส่ทานอะไร
นะ
อันนี้
อันนี้มาเลย
คันนี้ใส่ ไม่ได้
คันนี้นะครับได้2 คันเลยนะครับ
เอาอันนั้นมันชาร์จแบตอันนี้นะใส่ทาน
โอ
อันนี้ก็ใส่ถ่านป๊าป๊าอันนี้ก็ใส่ถ่าน
้ครับครับ ครับ
ป๊าป๊าไปซื้อถ่านให้หน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแก้วขอบคุณคุณ อะไรนะ
สตาร์ค่ะ
ครับ ไทยสตาร์นะครับมาแล้วคุณน้องมาแล้วเราก็
คุณน้องสวัสดีค่ะ
พอดีมา กำลังเฮอของเล่น ที่ได้ รับจาก
มันบ้านหลังเดียวกัน
คุณแก้วจากคุณ แก้วกับคุณอะไรนะ
คุณแก้วคุณสตา
พี่สปา
คุณสตาร์นะครับคุณสตาร์
ร์
ก็ขอขอบคุณนะครับก็เล่นอย่างใจจดใจจ่อนะครับเดี๋ยว มาไม่รู้แกะตัวไหน
แกะตอน นั้นไง
เอาแล้ว
มาถึงก็บรรเลงแกะเลย
แม่สะใภ้ไงพาย
ตอนแรกก็เรียกว่า
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เขาไม่เรียกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สะใภ้
เซอร์ไพรส์
ป้าประกอบช่วยผมหน่อยนี่
การบ้านราคาคร
ทำเสร็จัแล้วค่ะการบ้านทำเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี่เอง
บ ครับ
ผมยังนะ
แกะของขวัญเสร็จก็รีบไปทำการบ้านแล้วก็รีบมาเล่นเลยค่ะนายแก้ว
ไม่นะ
อันนี้ก็ไปชาร์จไว้สิ
ชาร์จด้วยนะ
ชาร์จไว้สินี่เสียบหรือยัง
ชาร์จตัวนี้ได้ไหม
หนูถอด
โอ้ยแม่งง
มงกุฎมันออก
ครับ ข้างล่างใส่กล่องไว้หรอกเดี๋ยวมันก็หาย อันนี้ชุดอะไร
ชุดไปวัด
ชุดไปวัด
เก้า กิน
อันนี้เราชุดไปไหน
ชุดไปเที่ยว
ชุดไปเที่ยว
อันนี้ชุดไป
ชุดอะไรอันนี้เขาเรียก
ไปโรงเรียน
อย่าไปเหยียบอะไรของป๊าป๊านะ
ไปปราสาท
ครับ
โดนเราไปชาร์จข้างในหนุนลูกข้างในมีที่เสียบเยอะแยะ
เจ้าหญิง
ข้างในห้องโนนครับเอาไปทางโน้นสิครับ
ไป
ที่
มันบ้างนะ
ไป สวัสดีครับสำหรับ6ท่านนะครับวันนี้
เอาหวีมาให้หนูหน่อย
จ้องตั้งนานเมื่อไหร่จะไลฟ์ไปสแวบเดียว ไปเซเว่นแป๊บเดียวอยู่
ไลฟ์เลยอะไรนะ
หน้าจอละ ครับพอดีที่ อะไรเนาะพี่แก้วเลยพิมพ์ตามฮ่าฮ่า อะไรนะครับ ไม่เข้าใจ
ไปวัดดีกว่า
นั่งรอตั้งนาน
ลืมใส่รองเท้านี่ไปใส่
ขอบคุณนะครับ สำหรับ ของเล่นเด็กๆนะครับ
ของเล่นเด็ก
วันนี้ก็
เพื่อนหนูบอกว่า
ๆต่อยังไงนี่
เพื่อนหนูบอกว่า
อ้า4 5อะไรฝั่งนี้
อะไร
เพื่อนหนูบอกว่าว้าวน่ารักจังเลยหนูบอก
เจ็บ
เจ็บ
เพื่อนวันเนี้ย
เจ็บ
ขัดขนาด
คัดขนาด
จนอย่าง
จนบ่อยากพ้อหน้าไผเจ็บคักขนาดจนบ่อยากพ้อหน้าไผ
คุณเจี๊ยบสวัสดีครับครูอ๋อยจะต่อบ้านรอดไหมคะเจี๊ยบ
เป็นหยังน้อ ไม่รอดแน่ๆค่ะดูซินี่
ครับ ต้องให้ระวัดนะครับพรุ่งนี้จะตื่นตี
ฮะ
4จะกดไลค์คนแรกครับขอบคุณครับ
รอแรก
ขอบคุณมากค่ะ
เราจะตื่นมาตั้งแต่ตี 4เหมือนกันนะครับ
จริงเหรอตื่นมาอะไรเข้าน้ำแล้วก็เข้าไปนอนต่อ
อย่าอีก
ช่วงนี้ก็
หนูตื่นมาตั้งแต่
มันเอาด้านไหนเข้าเอาด้านนี้เข้าใช่ไหม
หนูตื่นมาตั้งแต่ป๊าป๊าหลับแม่หลับพี่ระเบิดหลับ เพราะว่าป๊าป๊าเอาหนูไปนอนข้างล่างคน
น้องวันนี้
ตรงนี้ ป๊าป๊าตรงนี้มันโผล่มา
ตกคู อีกหรือเปล่า
ตรงนี้มันโผล่
ครับ เราตกคูครับ
ปัง
ไปยังไง
เขาบอกว่าต้องใส่เกงขายาวไปวัด
ครับ ขายาวครับ
แล้วก็มัดผมด้วยตอนไปโรงเรียนมัดผมแบบนี้เลย
ครับ โอ้โห ใจสีขาดโห เป็นอะไรเนาะครั้บ
โอ ยใจสิขาดคุณรัฐศักดิ์ฟังเพลงอยู่หรือเปล่าคะ
รัฐศักดิ์เป็นอะไรเอ้ยตกคูน้ำ
คุณน้องมันขี่มอไซค์แล้วก็มัวแต่มอง
ลุยคน
ป๊าป๊า
<laughs> มัวแต่มองเหลียวเบื้องหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวละ <laughs> แล้วขี่รถลงคลอง นึกว่าอยู่ตรงทุ่งนาอยู่ตรงอะไร อันนี้อยู่สี่แยกไฟแดง
โอ้อันตรายครับระวังด้วยนะครับคุณน้องก็พยายาม
สี่แยกไฟแดงโอ้
ไปทำบุญด้วยนะครับสะเดาะเคราะห์นะครับพี่รัต
เขาอยากอาย
เอาไหมแม่จะ
อินกับเพลงหรือคะ
เอามาจะทำให้
เอามาช่วยกัน
พี่รัต
ป๊าป๊าคะ
ครับ
เดี๋ยวแม่หา
อันนี้ป๊าป๊าไปเอามาจาก
อันนี้ 11 18
เอาก็
เอามาจากร้านไหนอ่ะ
ถาม
6 17 18 19
พี่ไอสไตล์
พี่สตา
พี่สตาร์ที่สั่งมาให้เลยกับ
สตาร์ที่แปลว่าดาว
สตาร์กับคนแก้วไงส่งมาให้ดาดาไง
เอาแล้ว
อันนั้นต่อเสร็จแล้วป่ะไอเฟลเสร็จยัง
ไปเอามาจาก
ไปมาเอาไอเฟลมาต่อก่อนเดี๋ยว
บ้านไหน พี่
อะไรเนอะ
ไปหนูทำไอเฟลหนูนะ
สตาร์ส่งมาจากพี่สตาร์ส่งมาจากไหน
โอ้ก็ส่งมาจาก น่าจะอยู่กรุงเทพมั้งส่งมาจากกรุงเทพ
แล้วไปเอามาจากบ้านไหนเขาส่ง
โอ้ เขาก็มาส่งที่โรงเรียนไง
บ้าน
ตอบคำถามด้วยนะคะนะแก้วนะคะ คุณแก้วตอบคำถามน้องระดา
อย่า กลับบ้าน
จะเป็น
ด้วยนะคะ
น้องเจี๊ยบฮ่าฮ่า
ได้แล้ว
ลิงสองตัว พี่แก้วฮ่าฮ่าอะไรเนาะพูดอะไรกันนะครับ
ไหนวะ
สงสัยอยากร้องเพลง น้องทิพย์ เพลงอะไรเนาะเพลงน้องทิพย์
ถอดเสื้อผ้าโอ๊ย ไม่ได้
เดี๋ยววัน ศุกร์เราค่อยเฮฮานะครับ
เอาอย่าเอาออกมาลูกอย่าออกมา
เอา เราก็เอามาต่อ
กับ 6 ท่าน 13 ไลค์นะครับ
ต่อก็เอาจากในนั้นสิลูกไม่ต้องเอามาผสมกันเห็นไหมมันปนกัน
เห็นไหมมันวนกันเลยเนี่ยไม่รู้ของใคร
ดู
จะพอ
ถอดชุด
ใจมันจะพอสามมือบ่ล่ะ
16 17อยู่ไหนอ่ะ
ใส่รองเท้าสิรองเท้าไม่ได้
16 17เราอยู่ไหนอ่ะ
เก็บ
ต้องกดถอด
ไว้
13 14เจอแล้ว
เก็บใส่กล่องไว้ของหนูก็เก็บใส่กล่องของหนูไว้
พี่บอด
13 14เจอแล้ว
ระบาดอันนี้ต่อเสร็จเราก็ไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้เก็บไว้เลยก็เก็บของหนูก็พัง
พี่บอด
อุ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วละดา
สวัสดีนะคร
เอาไปัพี่บอดอย่าเอามาใส่นี่
บ ไป ระหว่างที่เด็กๆ พี่รันคนเดิมกลับมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า พี่รัต คงโดนหวยกินเยอะ โอ้วันนี้ซื้อ847 874นะครับออก817นะครับ เลข3ตัว
เจ็บนี่ อีกนาน
อะไรอ่ะแม่
ไข่ต้มไก่หอมจัง ต้มไก่ยังไงเนาะ
ผู้ใดต้มไก่
วันนี้
มงกุฎหนูหายไปไหน แล้วก็มีอันนี้ด้วยมันเป็นแบบ
ต้องเดินทางไปมุกดาหารแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับพี่รัตเลยเครียดนี่
ป๊าป๊ามันเป็น
พี่ลานหุงข้าว ยังเจี๊ยบหิวแล้วครับ
ป๊าป๊ามันเป็นแบบเนี้ย
พี่ น้องเจี๊ยบพี่อินกับเพลง 39
อืม เอาไว้คล้องไง เอาไว้คล้อง
ทำไมไม่ ซื้อ เป็นยังไงเนาะครับ 39
ป๊าเราไปแบบนี้
ครับผม
ใส่ไว้
คุณธีรนันท์ ซื้อ703
เอา603ว่ะ
มันออก603บ่ซื้อสองตัว
อย่าไปซีเรียสครับอีก15วัน15วันก็มาใหม่นะครับให้ได้แก้ตัวนะครับ
ไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ต้องซีเรียสใช่ไหม
สายห้อย
เดี๋ยวสระผมให้นะเจ้าหนู
ไหนล่ะเมื่อกี้เนี่ยสายห้อยไหนหรอสายห้อยแมส
ใส่
7 20
ไม่ใช่สายห้อยหมาเนาะ
ยังไง
สายคล้องแมสลูกอุ้ยได้
หน้ากากไงมาก
ใช่สายคล้องแมส
แล้วก็เอาไปติด
อ่ะฮะ
สายของแม่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ติดยังไงแล้วก็ปิดจมูกไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คุณครูหนูก็เคยใส่นะ
พูดใส่อีกคุณครูอีกวะเนี่ย ครับผม
บางทีก็เอามาเป็น
39 ไม่มีขายค่ะโอ้เอ้าไม่เป็นไรหรอกงวดหน้าเอาไหมครับ
บางทีมันก็มีแล้วหนูเห็นคนในแอปติกอะน่ะทำแบบนี้อะไรวะ
<laughs>
ไอ้เขาเจาะปากด้วย
ครับ
บางคนก็ทำบางคนก็ทำตาม แต่หนูไม่ทำตาม หนูเป็นผู้หญิง
พี่สตาร์มายังพี่สตาร์ รักพาเที่ยว channel เข้าไปกดไลค์ให้ค่ะอ๋อครับผม
มันจะล้างหวีผมให้บาร์บี้อยู่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกดให้เหมือนกันนะครับ
รู้ทำไม
ค่ะพี่รัฐวันนี้ไม่อยู่ เลยค่ะ
อารมณ์ดีเห็นพี่ น้องๆอ๋อ
วันนี้
รักพาเที่ยวไลฟ์อยู่หรือเปล่า โฆษณาสะ จุใจโอ้พี่รักมาแล้วพี่รักมาแล้วสวัสดีครับ
พี่รักสวัสดีค่ะพี่รักเป็นยังไงบ้
ป๊า
คนที่ 3 ไลค์คนที่12
าง
ป๊า
อ๋อ
พี่รักเป็นไงบ้างคะลูก
ป๊า ป๊าป๊า
อะไรลูก
อะไรลูก
เราไม่ได้เอาหวีแบบไหนมานะเอาหวีในบ้าน
โอ้ครับผม
อ่า
สระผมให้ก่อน
สวัสดีนะครับหาย ป่วยหรือยังเนาะครับ
แล้ว เอาผมเข้าไป ไปยาสระมาได้ไหม
สตาร์วิ่งตามสาวค่ะอ๋อครับ
พี่สตาร์
จะตามวิ่งตามสาวไหน
สวัสดี ค่ะพี่รักสวัสดีค่ะ
นอนดีกว่า
รักรักสวัสดีคิดถึงนะเมื่อวานไม่เจอกันเลยครับ
ก็ถอดรองเท้าแล้ว
โอ้ถ้าได้คุยกันเมื่อวานนี้น่าจะมีคนถูกเลขเนาะวันนี้เนาะมีคนถูกหวยอยู่
สนุก
วันนี้
นอนให้มันนอน นอนตรงไหนอะ
ไหนวะ
ไปบ้านขอมัดหน่อยเถอะ
นั่นแหละ45
อยู่ใส่มัดหมาแล้วมัดไก่
แม่ต่ออันนี้ได้ไหม
โอ้ยอันนี้ให้รอดก่อนลูก
สวัสดีคุณธีรนันท์นะครับได้ยินข่าวว่าคุณธีรนันท์
มันใส่ยังไงอะ
มีโชคหรือเปล่าพี่รันทิพย์ ไม่ถูกค่ะหวยไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ
โอ้ยนอนเสร็จ
บอกอ้ายก็ได้ว่าน้องมีผัวแล้วโอ้ครับ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
วันนี้ปวดหัวใจ ปวดหัวใจครับคุณแก้วเป็นอะไรเนาะถึงปวดหัวใจ
ป้าลืมสังเกตดู
เป็นหยังเนาะผู้ใด
โอ
ผู้ใดผู้ใดปวดหัวใจ
้ คุณน้อง
คุณน้องเป็นอะไรคะคุณน้อง
ถ้าเป็นโรคหัวใจรีบไปหาหมอนะครับน้องธีรนันท์สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้
ดีจ้าเจี๊ยบแก้วนันน้อง
มันจะแบบ
เหลือ
<laughs> ต่ออันนี้บ่เป็น
เราแบบ
น้องไม่ถูกโอ้
มือ
ผมอ่านเป็นนง
มันหนูอ่ะ ดูหนูเปียผมอยาก
ทุกท่านได้ข้าวเย็น
อะไร แล้วเอามาเก็บ
กับอะไรเนาะวันนี้ครับผม
ไอ้ปลางซ้ำแบงบาลาปิซลาปิ
พี่แก้วบอกเจี๊ยบสิว่าสตาร์ไปวิ่งแถวไหนเจี๊ยบจะไป
เสร็จแล้วเหรอ ไหนลูกโป่งน้ำ
ดักตีหัวลากเข้าห้องโอ้ครับผม
เดี๋ยวไปดูลูกโป่งน้ำก่อนนะคะ
ครับ กับ8ท่านนะครับที่อยู่กับเรากับ15ไลค์นะครับ
กล่องนี้พี่ขอได้ไหม กล่องนี้ขอได้ไหมนะ อันเล็กๆอ่ะ
พี่รัต พี่แก้วสวัสดีคุณธีรนันท์หวยยายรอง303โอ้โห
พี่บดเอาใส่น้ำ
ยายจำลองบอกหวยถูกป่ะ303ป่ะไม่ออก603ป่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วก็ตรวจลอตเตอรี่ก่อนนะครับ
ต้องไม่ลงนะ
เพื่อถูกรางวัลที่6
มาเล่นบาร์บี้ต่อแล้ว ป๊าป๊าไปหาฉัน ทำอะไรอ่ะ ถ้าเราเอาบาร์บี้ไปสระผมมันจะไม่แห้งเลยอะคะ แม่ ป๊าป๊า ใครร้องอ่ะนึกว่าป๊าป๊าร้อง เสียงป๊าป๊า แม่นี่มันหายไปไหน
เอา หลุดอีกแล้ว
หลุดง่ายอะ
เออทำไมมันหลุดง่ายจัง
อย่าเพิ่งเล่นลูกโป่งน้ำเลยอ่ะเอาไปอะไร
ป๊าป๊าเอาไปวางข้างบนทำไมแม่อุตส่าห์วางข้างล่าง
อ๋อมันก็เห็นอยู่นี่ไง มองเห็นชัดกว่าอยู่ข้างล่างอีก
ตอนมาส่งบาร์บี้อ่ะมันมีปากกาแถมมาด้วย มีสิ่งต่างๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหรือยังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตั้งแต่ป๊าป๊ายังไม่มา
พี่ คุณเจี๊ยบสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณธีรนันท์นะครับ
มัน มีสีขาวด้วย
อะไรเนาะ
อันนี้อันสีขาวที่มันติดปากกา มันบอกเลยนะคะว่าหนูอยากได้ปากกานี้มา แม่ไม่ให้ซื้อ แต่ว่าหนูก็อดทนได้นะคะ เป็นลูกกระต่าย จะเก็บไว้ตรงนี้นะห้ามขโมยไป
ซื้อมาจากไหนน่ะ
ฮะ
ซื้อมาจาก
แถมมา
แถมมาลูก
มากับตุ๊กตา
แถมมา ก็แต่ป๊อปปี้ ชาหนูก็รีวิว
กับ 18ไล
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค์
ชานี้
สวัสดีคุณเจี๊ยบคุณรักคุณธีรนันท์คุณแก้วคุณน้อง
ป้าขาเพื่อนหนูชื่อว่าน้องน้ำบอกว่า เธอฉันได้ดูวีโอ
ครับ
ฉันได้ดูเธอไลฟ์สดด้วยนะเต้นเพลง
ครับ
คุณเอปีอ่ะ
ครับ คุณเจี๊ยบไปขออนุญาตไปทานไปทำกับข้าวก่อนนะคะครับ bye bye ค่ะ bye bye นะครับทำกับข้าวบ่ายนะครับ น้องๆลืมเปิดเพลงด้วยไง เลยอดกุหลาบ คนนั้นเกือบถูกครับเจี๊ยบเผื่อด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอให้ดู
เป็นยังไงบ้างครับวันวาเลนไทน์นะครับทุกท่านคงไปสุขสันต์วันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างคุณ
ว่าวาเลนไทน์อะตอนหนูกลับมาเห็นหนูติด
รัตศักดิ์ไปวาเลนไทน์กับใครนอครับอยู่เกาหลีนะครับ
ไป
คุณแก้วไปวาเลนไทน์กับใครคุณนันไปวาเลนไทน์กับใครพี่รักไปวาเลนไทน์กับใครครับ
ไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วเนี่ย
คุณธีรนันท์ด้วยนะครับ
ไม่จะใส่รองเท้า
ยังไม่ไลฟ์ครับ ครับผม
มันมีกระโปรงของเสื้อ
ถ้างั้นเดี๋ยว รบกวนคุณรัตศักดิ์ขึ้นไลฟ์นะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะลง
ใช่ เดี๋ยวจะเข้าไปดูไปหาคุณรัฐศักดิ์นะคะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดู ครับแล้วก็ เชิญทุกท่านนะครับเข้าไปชมไปทักทายกับพี่รัตศักดิ์นะครับช่องรัฐพาเที่ยว
บ๊ายบายค่ะ
ช่องรัฐพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงจากตรงนี้แล้วก็ทุกท่านอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณ
รักซัก
รัฐพาเที่ยว channel นะครับ
อะไร อ้าวเนอะ
เพราะว่าตอนนี้ ผมกำลังอย่าเพิ่งกดกำลังเคร่งเครียดกับการสร้างบ้านนะครับคุณระดาก็กำลังเคร่งเครียดกับการ ต่อ คุณรัฐศักดิ์ไลฟ์หรือยังครับ วาเลนไทน์ก็เหมือนวันเสาร์อาทิตย์แต่ตรุษจีนแฟนให้อังเปา 1,000 โอ้
สุดยอดเล
แสดงความยินดีกับ
ย
ปี ลักด้วยนะครับ ที่ได้อั่งเปา1,000นะครับ แสดงว่าเหมารวมนะครับ เหมารวม วันอะไรนะวันตรุษจีนวันศุกร์
ใช่ไหม
ตรุษจีนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันวาเลนไทน์
สองอยู่ไหนอะลูก
เอา ได้3เด้งเลยนะครับ ติดตามแล้วค่ะ
แอน
ครับ เดี๋ยว
นี่ค่ะ
คุณรัฐศักดิ์
นี่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลงนะครับ แล้วจะไปดูท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนวิชาจากท่านนะครับ
แค่นั้น
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะไปซื้อกับข้าวมาไว้กินด้วย พอดีวันนี้เพิ่งไป มุกดาหารมาวิ่งพาพ่อไปทำธุระที่มุกดาหาร พาครอบครัว
ก็จะได้ไปซื้อถ่านด้วย
ครับ แล้วก็จะไปซื้อทานให้โรบอทด้วยครับ ตั้งหน้าตั้งตากับของเล่นของ
แล้วก็หนูด้วย
ท่านสตาร์นะครับ
ซื้อฐานให้หนูด้วย
ซื้อทาน
หนูจะเอามาใส่ตัวอันเนี้ย
ติดตามนะครับ
ขาค่ะซื้อทั้งสอง
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็
ซื้อทั้งสองนั่นแหละ
คุณรัฐศักดิ์พาเที่ยวขอบคุณมากมายพี่น้องที่ติดตามครับ เดี๋ยวคุณรัฐศักดิ์เดี๋ยวผมจะลงแล้วก็ให้คุณรัฐศักดิ์ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วก็
พี่สปาพี่สปาค่ะ
เดี๋ยวช่วง
มันต้องเอาฐานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็กดปุ่ม
เดี๋ยวเราจะไปรอติดตามคุณรัฐศักดิ์นะครับ
ถ้ามันมีฐานแน่นอน
เราจะไปเช็คชื่อที่ห้องคุณรัฐศักดิ์นะครับผมขอบคุณครับ
ไปดูเลยป๊าป๊าตอนนี้